กับข่าวที่บอกว่ามีเดี๋ยวเขาจะมีเนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยหลายแห่ง
อืม
อาจต้องปิดตัวลงเนื่องจากไม่สามารถที่จะเปิดทำการต่อไปได้ครับข่าวนี้เนี่ยน้องโอรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงบ้างในระบบมหาวิทยาลัยใหม่ๆถูกต้อง
ครับ คือ มันไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
อืมอันนี้ถ้าถามโอว่ามันคงเป็นความผิดของ รัฐบาล
การบริหารนะ
การบริหารป่ะ
ถูกต้องมันไม่รู้สิครับมันคือมหาวิทยาลัยพวกนี้คือเอกชนหรือรัฐบาลนะครับก็ต้องรัฐ
อืม
เอกช
โดยมากจะเป็น
น
อ๋อ
เอกชนนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
อืม
เอกชนที่ต้องปิดตัวไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ฮะที่เป็นแบบว่ามหาลัยใหม่ๆชื่อใหม่ๆแล้วก็มีการแบบรับรอง2
อืม อืม
ปีจบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าง่ายจบง่ายจังเลย
เออเอาแต่ตังค์อย่างเดียว
ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
อ่าฮะ
เพราะจริงๆแล้วสถานการศึกษามันคือแหล่งสร้างคนนะครับ
ฮะ
อืม
คือจะคนออกมาดีไม่ดีมันไม่ใช่แค่ว่าคนหนึ่งคนไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีผลอะไรต่อสังคมนะครับ
อืม
ถ้าคนหนึ่งคนออกมาไม่ดีจากสถาบันที่เขาคิดว่าจะเอาแต่ตังค์เนี่ย
ฮะ
ครับ
ฮะ
คนบางคนก็สร้างปัญหาให้กับสังคมได้อะ
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเอาว่ามันโหถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ work อะครับ
ครับ
นะฮะ
แต่จริงๆแล้วถ้ามองจริงนะอย่างที่อเมริกาเนี่ยก็มีหลายรัฐเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ที่การศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้ดี
ฮะ
คือเป็นอยู่ห้องแถวเหมือนกับพ่อแม่รวยอ่ะส่ง
อืม อืม
อืม
ลูกไปชุบตัวไอ้ยลูกไปเรียนอเมริกาแล้ว
อืม
อ่าอยู่เฮโลเฮโล
อืม
แฮร์รอด
เอออะไรเนี่ย
อ่า
มันตั้งชื่อคล้องจองไง
อืม
อ่า
เออมันตั้งชื่อคล้องจอง
เฮโล อ่าฮะ
อยู่เฮโลเฮโลเหมือนแฮร์รอดอะไรประมาณเนี้ย
เฮโล อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
เออแล้วจบมาก็คือก็ใช้ตังค์อย่างเดียวเป็นเขาเรียกอยู่ห้องแถว
อ่า อ่า
กลับมาก็
อ๋อ
ประมาณนึงอะพูดภาษาอังกฤษได้ประมาณนึงแค่นั้น
แค่นั้น ก็ไม่ได้ทำอะไร
ใช่
อืม
แต่ว่าแล้วที่บ้านต้องส่งไป
บ้านเขารวยอยู่แล้ว ก็ต้องส่งไปเพราะว่า
เพราะว่าจะได้มีหน้ามีตา
ใช่แล้วก็ลูกก็แบบเหมือนกับเรียนเมืองไทยก็แบบว่าโอ้โหไม่ไหวอะอะไรอย่างเงี้ยคือม้าวัวรับไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลัวรับไม่ได้นี่คือหมายถึงว่าอยากไปเรียนไฮโซกว่านี้อ๋อ
อ่า ใช่
อืม
นะครับผม
มีอย่างนั้นไปนะครับ
แล้วทำไมไม่ตามไปซื้อบ้านใหม่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออ
หรือไม่จริงๆเราก็คงต้องพยายามเปลี่ยนค่านิยมว่าคือปริญญาตรีก็คงเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่า
อืม
คือการเรียนสายอาชีพบางอย่างมันก็สามารถทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ด้วย
ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ
ครับผม ฮะ
อย่างโอว่าอย่างเมืองนอกเขามีแบบ
อืม
คือคุณจบม.6 ปุ๊บเรียนทำหนังเลย
อ่า
คุณไม่ต้องไปเรียนอย่างอื่นก็มีเหมือนกันหรือเรียนทำอาหารเลย
มี
อ่าฮะ
ใช่
โอ้โหจบมาก็รวยเหมือนกัน
เป็นเชฟเงินเดือนเดือนละ300,000 400,000อะไรประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ใช่ครับคือจริงๆคือมันขึ้นอยู่ว่าเรารู้ตัวเราเร็วขนาดไหนแล้วก็คงต้องแบบบอกค่านิพยายามสร้างค่านิยมว่าคือการศึกษาที่ตรงจุดมันอาจจะเหมาะกับคนบางคนมากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อืมเอาละฮะ
นะฮะ เอาล่ะวันนี้ก็ได้มุมมองของน้องโอนะฮะ
เออแล้วการที่น้องโอเรียนหลายๆที่อย่างเงี้ยอย่าง A-BAC ดีไหม A-BAC ดีไหม
ข้าวมันไก่ของ
เอแบกเนี่ยนะครับ
เออ
เอแบกจริงๆเอแบกโอช
ชอบบรรยากาศ
อบอย่างหนึ่งของ A-BAC มากคือเขาจะถึงแม้ว่าจะเป็นแบบว่าแหล่งที่คนภาพดูเหมือนแบบแหล่งรวมของนักศึกษาไฮโซมีกระตังเนี่ย
อืม อ่า
อ่า
แต่กฎระเบียบเขาแบบ เขาได้จริงๆอะครับเขาได้มากๆ
ถูกเขาเป๊ะมากอืม
ครับ
เขาต้องใส่ยูนิฟอร์มคือชุดนักศึกษากางเกงคุณกางเกงยีนก็เข้าไม่ได้นะ
อ่าใช่
อ๋อต้องเป็นสีดำ
ต้องเป็นสแลกอืม
ใช่ครับแล้วเขาก็ให้กฎ ยามไม่ได้ต้องเรียกว่า security guard
อ่าฮะ
แบบว่ามีอำนาจสูงเหมือนกันคือเขาห้ามสูบบุหรี่ในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
อื ม อ
อ่าฮะ
ื ม
คือถ้าเกิดว่าคุณสูบแล้วการ์ดเขาเดินมาเห็นเนี่ยเขาเชิญคุณออกขอ ID เอาไปใช้ครับคือ
จดชื่อหาคะแนน อ๋อเหรอ โอ้โห
ซึ่งโอชอบมาก
อืม
มหาวิทยาลัยหลายๆที่คือเดี๋ยวนี้แบบ ไม่ชอบที่บางนักศึกษาบางคน
จะนั่งตักกันอยู่แล้ว
สูบบุหรี่ผมโอเกลียดคนสูบบุหรี่มากนะครับ
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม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 
โอเกลียดมากเลยคนสูบบุหรี่แล้วโดยเฉพาะในสถานที่ที่ห้ามสูบสถานที่ศึกษาอะไรเงี้ยครับมันแบบ
อืม ใช่ ก็ไปสูบอะนะ
ไม่ดีนะครับแล้วแบบแต่งตัวไม่ดูไม่เหมาะสมกับสถานที่เรียนใส่ขาสั้นรองเท้าแตะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เออ
นี่มันที่เรียนนะคุณเข้ามาเรียนหนังสือ
ใช่
อ่า
เลยชื่นชอบเอแบคตรงนี้มากๆ
คือเอแบคเขาดูแลบุตรหลานดีนะเขาเก็บตังค์ไปแล้วเนาะอ่ะอย่างหอการค้าหอการค้า
ใช่ครับ หอการค้าก็ดีครับหอการค้าก็ดีเพื่อนๆ
อืม
คึกคัก
ดีน่ารักเพราะหอการค้ามันจะเป็นแหล่งรวมของหลายๆจังหวัด
อ่า
อ่า
อืม
แล้วก็คนมีทั้งแบบว่าระดับแบบว่ารวยมากๆหรือว่าใช่
สูงก็มีอืม
วาไรตี้อ่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมวาไรตี้วาไรตี้
วาไรตี้แล้วแต่เจว่ะ
ใช่ วาไรตี้มากๆแล้วก็ของกินแถวนั้นก็เยอะมากครับ
อร่อยมากอร่อยมากมุม
เออ
ใช่
โอ้ย
มอรังสิตมอรังสิตตอนนี้ที่เรียนอยู่
พอสินะ
มอรังสิต
ต้นไม้โตหมดแล้วเนาะ
เนี่ย โอ้ใช่ครับแล้วเพิ่งมีตึกใหม่ขึ้นมาครับตึกใหม่ตึกของคณะนิเทศครับคือโอก็คงพูดได้เฉพาะของคณะตัวเองนะครับ
ใช่ อืม อ่า
อ่าฮะ
เพราะว่าแบบนิเทศคณะของโอก็แบบว่าคือเข้ามาที่นี่เครื่องไม้เครื่องมือคือดีมากๆครับ
โอ้ยหรูหราไฮโซพี่พงษ์เคยไปแบบว่าน้องๆก็เชิญไปเนี่ยทำพิธีกรช่วยเชิญไปอบรมบรรยายไอ้ห้องโรง
ใช่
รับน้องอ่ะ
ถ่ายหนัง โรงถ่ายหนังเขาเจ๋งเลยนะฮะ
โอ้ยดูลองถ่ายด้วยเหรอ
ดูโรงถ่ายน้องด้วย
โอ้ยเข้าไปลึกว่ะ
เลิกดิแหม
ร้องสินะ
เออลักสิตนั่นแหละ
โอ้เยี่ยมเลยไม่ชวนด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้นะครับคือแบบว่าเราสมมติมาเรียนนิเทศเนี่ยนอกจากจะได้เจอแจ็คแฟนฉันแล้วนะครับ
อ่า
ฮะ
ก็ได้เจอณเดชน์ด้วยนะครับ
ณเดชน์อยู่นู่นด้วย
เน็ตอยู่
ครับผม แต่ถ้าอยู่ที่947นั้นดูดนะฮะ อยู่เพื่อ8 โมง
ไม่น่าคุย <laughs> อ๋อน้าดูดอยู่ช่วง8 โมง
ณดูด
อ๋อน้าดูดน้าดูดโอ้ยคนนั้นดูดซีดเลย
8 โมง ครับผมดูดตัวเขียวครับ
เออ ใช่ครับผม
ฮะนะครับอ่ะน้องโอตอนนี้ก็มีละครหรือว่ามีหนังให้ชมไหมฮะ
อ่ะ
ตอนนี้มีเซ็นสื่อรักสื่อวิญญาณครับทางช่อง 5ครับทุกวัน
อืม
ครับผมแล้วจะมีอะไรต่อมาให้เราได้
ศุกร์
เออภาพยนตร์เลยพวกเป็นแฟนภาพยนตร์น้องโอจริงนะ
ติดตามอีกไหมน้องโอ
ภาพยนตร์คงยังไม่มีนะครับแต่ว่าจะมีละครซึ่งกำลังคุยกันอยู่ครับมีโปรเจกต์สักเปิดกล้องสักเดือนตุลาเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนุกมากครับ
อ่า เอาละครับก็เดี๋ยวติดตาม
ติดตามได้
O Anuchyd กันต่อไปนะครับ
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณน้องโอด้วยสละเวลามาพูดคุยกันในฟังหูไว้หูนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับแล้วน้องโอเรียนจบเร็วๆนะครับแล้วจบมาทำหนังเด็ดๆให้เราดูนะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เด้อขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณ
มากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผมเชื่อฝีมือคนคนนี้จริงๆนะครับ
ฮะ หนังเด็ดๆนะ